เข้าสู่ช่วง This is Game Review ในวันนี้ค่ะ วันนี้ครีมจะมารีวิวเกม Minions Paradise ค่ะ ครีมเชื่อค่ะว่าหลายๆ คนเนี่ยต้องรู้จักเจ้าตัวเหลือง minions เป็นอย่างดีจากเรื่อง Despicable Me ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวเหลือง minions นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นตัวประกอบจอมขโมยซีนที่สร้างเสียงฮาเข้าตากรรมการทำให้ได้สร้างหนังแยกเป็นของตัวเองค่ะ และวันนี้ค่ะกองทัพ minions เนี่ยก็เข้ามาบุก store มือถือ และยึดครองอันดับหนึ่งในหมวดเกมโหลดฟรีทั้ง iOS และ Android ค่ะ วันนี้ครีมเลยจะมารีวิวเกมนี้เลยกับ Minions Paradise ค่ะ นี่เข้าเกมแล้ว เริ่มเรื่องนะคะจะเริ่มจากเหล่าบรรดา minions ค่ะ พากันออกทะเลล่องเรือสำราญ แล้วเรือดันไปชนกับโขดหินทำให้เรือจมนั่นเองค่ะทำให้พวก minions เนี่ยต้องขึ้นมาอยู่บนเกาะร้างและใช้ชีวิตบนเกาะ พร้อมทั้งสร้างกองกำลังตัวเองบนเกาะในสไตล์ minions ที่ทั้งกวนทั้งฮาป่วนไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ
Look what you've done. Your buddies are furious that you've ruined their awesome vacation. You better do something quick. I think you'll need to do a little.
เข้ามานะคะจะเจอเจ้าตัว minions อยู่บนเกาะโอ้ บนเกาะนะคะ จากนั้นค่ะจะมีให้เหมือนกับบังคับให้เรากดอ่ะ พอกดเข้าไปมันจะเป็น ปึ้ง คืออะไรอ่ะ อ๋อ มันเหมือนกับเป็นร้านอะไรอ่ะ มันเข้าไปแล้ว เข้าไปเล่นในนี้แหละ อ่ะ มันงงอยู่ค่ะ ตอนนี้งงอยู่ ทำอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกัน จะคุยกันรู้เรื่องไหมอ่ะกดเขาให้เราอะไรกดตามค่ะ กด อ๋อ มันเหมือนเป็นร้านน้ำอ่ะ น้ำชาริมหาดอะไรอย่างงี้ น้ำมันชายหาด มีมะพร้าว แล้วก็เจอเจ้า minions อีก3ตัวค่ะ ครบแก๊งเลยทีนี้ กดต่อไป เจ้า3ตัวนั้นเดินมา คุยอะไรกันไม่รู้ แล้วเขาก็ให้น้ำ เอาไปไหนแล้วอ่ะ เดินเดินเดิน เหมือนดูการ์ตูนเลย <laughs> กดต่อไปเรื่อยๆมีอะไรก็กดไปกดตาม เหมือนกับเราได้เป็นได้ของฟรีนะคะ เหมือนกับไม่ใช่มันเป็น quest อะ quest ให้เราทำเหมือนกับ ถ้าเราหา2อันนี้ได้ โอเค มา แล้วก็ให้เราซื้อ เอาใช่ ให้เราซื้อมา500ค่ะ บังคับซื้อด้วยนะ ไม่ซื้อไม่ได้นะ วางที่ แล้วก็หาที่วาง ว่างๆ เดี๋ยววางตรงไหนดีสวยๆ นี่วางตรงนี้สวยสุด จัดสถานที่วางไปเลย แมวได้อะไรมาเนี่ย เชง เย้ ได้แล้ว1อัน เหมือนเป็นการสะสม กด แล้วทำไมไปห้อยบนนั้นล่ะ ก็จบการรีวิวของเกม Minions Paradise เพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อนๆ คนไหนเนี่ยที่สนใจในความฮาความกวน ความน่ารักของ Minion ก็สามารถเข้าไปโหลดเกมนี้ได้ค่ะ ต้องขอบอกว่าเกมนี้เนี่ยโหลดฟรีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะครีมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ